สวัสดีครับ สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ผู้ชายเล่นรถนะครับ วันนี้วันอาทิตย์ที่ สี่ กันยายนนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ ก็จะมาพูดคุยกันนะครับ เกี่ยวกับงานของรถกระบะตู้ทึบนะครับ หรืองานขนส่งต่างๆนะครับ รวมไปถึงงานขับรถด้วย สัปดาห์นี้ผมมีมาให้ทั้งหมด สิบสอง งานนะครับ หลายๆงานก็มีความน่าสนใจกันเลยทีเดียวนะครับ มีทั้ง Lazada นะครับ มี Homepro นะครับ มี เซเว่น มีงานขับรถอื่นๆนะครับ มีงานร้านถูกดีนะครับ ก็เดี๋ยวลองดูลองดูแล้วกันนะครับ ว่ามีงานไหนที่ตรงใจเพื่อนๆบ้างนะครับ ถ้าสนใจก็โทรไปที่ต้นทางได้เลยนะครับ หรือว่าจะเข้ามาอยู่ในกลุ่มของ Facebook ผู้ชายเล่นรถก็ตาม คิว อาร์ Code ที่ขึ้นทางด้านนี้เลยครับผม มาเริ่มกันที่งานแรกนะครับ งานแรกนะครับ เป็นงานวิ่งโปร Lazada นะครับ ที่คลังสุขสวัสดิ์ แปดสิบสี่ นะครับ ช่วงนี้ Lazada ก็จะมีโปรนะครับ ในช่วงวันที่ สิบสอง ดังนั้นเนี่ยเขาก็จะเลยจะรับรถล่วงหน้านะครับ ก็เป็นงานประจำเดือนหรือว่าง่ายๆนะครับ ที่จะมีช่วงโปรนะครับ เป็นงานเงินสดด้วยนะครับที่สำคัญนะครับ ถ้าเกิดไม่มีค่าน้ำมันเนี่ยสามารถเบิกได้วันละ ห้าร้อย บาทนะครับ เหมาจ่าย สองพัน บาทต่อวันนะครับ โดยจะเป็นงานวิ่งสองรอบนะ ถ้าเกิดมีรอบที่สามจ่ายเพิ่ม หนึ่งพัน บาทนะครับ อันนี้น่าจะใส่ศูนย์เกินมาตัวหนึ่งนะ ไม่ใช่ หนึ่งหมื่น บาทนะครับ โอ ที ให้ชั่วโมงละ ห้าสิบ บาท เป็นงานรับตามบ้านตามช็อป หนึ่งถึงสี่ จุดต่อรอบนะครับ เอาของไปลงที่คลังสุขสวัสดิ์ แปดสิบสี่ รับเป็นกระบะตู้ทึบหรือกระบะแคป หรือกระบะตอนเดียวก็ได้นะครับ ความสูงตู้ตั้งแต่เมตรแปดสิบขึ้นไปไม่หักเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็ได้ยอดนี้เลย สนใจแอดไลน์หรือโทรไปเลยนะครับ งานที่สองนะครับ อันนี้เป็นงานขับ ขับรถส่งขนมปังและกล้วยให้กับเซเว่นนะครับ ในโซนกรุงเทพปริมณฑล ก็เป็นงานขับรถบริษัทนะครับ มีงานวิ่งทุกวันไม่ต้องกลัวอดนะครับ มีรถให้ขับ เป็นงานวิ่งส่งขนมปังรอบกลางคืนนะครับ ขึ้นงานที่คลังขนมปังโชคชัยสี่นะครับ ตรงบริเวณซอยรัชดา สิบเก้า นะครับ ซอยวิภาวดี สิบหก ก็คุณสมบัติอายุไม่เกิน สี่สิบ ปีนะครับ ต้องมีใบขับขี่รถยนต์ส่วนบุคคลขึ้นไป ยกของหนักได้ ขยันทำงานอดทน พร้อมเริ่มงานทันทีนะครับ โทรศัพท์ต้องเป็น Android สนใจโทรไปนะครับ งานที่สามนะครับ อันนี้เอ่อเป็นงานสุขภัณฑ์นะครับ ก็รับห้าคันนะครับ งานนี้เพื่อนผมไปดูหน้างานมาแล้ว แล้วก็จะเริ่มงานวันจันทร์นะครับ วันพรุ่งนี้ เห็นเขาว่าหน้างานดูโอเคอยู่นะครับ ก็ เป็นรถประจำเลยนะครับ ขึ้นของที่วังน้อยนะครับ รายได้ประมาณ สองหมื่นแปดพัน ถึง สามหมื่น หลังหักค่าใช้จ่ายนะครับ เป็นสินค้าสุขภัณฑ์ทุกประเภทนะครับ สวัสดิการมีประกันอุบัติเหตุนะครับ ครั้งละ ห้าพัน บาท ปีละ ยี่สิบ ครั้ง มีโค้ดพนักงาน สามารถทำธุรกรรมการเงินได้ รายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ เอ่อ งานนี้เนี่ย หัก สามเปอร์เซ็นต์ จากค่าเที่ยวนะครับ ค่าเที่ยวเนี่ยได้ หนึ่งพันสี่ร้อย วิ่งส่งในโซนกรุงเทพปริมณฑลนะครับ ส่งตามบ้าน เอ่อ งานที่ส่งเนี่ยก็ส่งประมาณ หก จุดเป็นต้นไปนะครับ ถ้า มากกว่า หก จุดนะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะ จุดที่เจ็ดเนี่ยได้เพิ่มจุดละร้อย แต่ทีนี้ แรกๆเนี่ยเหมือนกับว่าเขาจะให้ส่ง จุดไม่เยอะก่อนนะครับ แล้วพอเราเริ่มเก่งเนี่ยเราถึงจะเพิ่มจุดได้ เอ่อ แล้วก็ ถ้าสนใจนะครับ สมัครแอดไลน์ไปนะครับ ต่อไปงานที่สี่นะครับ เป็นงานที่รับรถแคปหรือตอนเดียวนะครับ ยี่สิบ คันนะ เอ่อ เป็นรายเที่ยวนะครับ ทั้งกทมต่างจังหวัดนะครับ มีสำรองน้ำมันให้นะครับ หน้างานจะอยู่ที่ลินฟ็อกบางฉลงนะครับ ส่งวัตถุดิบตามห้างตามร้านนะครับ มีค่ายกให้ด้วยนะครับ สนใจติดต่อไปนะครับ ก็น้ำหนักเนี่ยนะครับ เอ่อ จะมีราคาปกติคือไม่เกิน หนึ่งจุดห้า ตันนะครับ หรือถ้าเกิดใครน้ำหนักบรรทุกได้มากกว่านะครับ หนึ่งจุดห้า ตัน แต่ไม่เกิน สองจุดสอง ตันเนี่ย จะได้ราคาสูงกว่าปกตินะครับ ถ้าเป็นงานต่างจังหวัด เรทต่างกัน สองถึงสามพัน เห็นว่ามีงานเยอะนะนะครับ ก็ลองเข้าไปดู แต่ว่าลินฟ็อกเนี่ย เอ่อ เท่าที่ผมทราบมาเนี่ยนะครับ ค่อนข้างจะเรื่องเยอะในลักษณะของความปลอดภัยของ safety อะไรอย่างเงี้ยนะครับ จะต้อง เอ่อ ตรวจโควิดกับคลินิกกับธนาคารมีใบตรวจอะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็เรื่องของ เอ่อ เอกสารเอกสารหรือว่าขั้นตอนการทำงานจะค่อนข้างเป๊ะนิดนึงนะครับ เพราะว่ามันเป็น เอ่อ บริษัทขนส่ง ระดับโลกนะครับ ก็ถ้าใครรับความจุกจิกตรงนี้ได้ลองดูนะครับ งานที่ห้านะครับ อันนี้เป็นงานสินค้าลังพัสดุ คลังชนคลังเป็นงานประจำด้วยนะครับ ก็รับตอนเดียวเท่านั้นนะครับ รถตู้ทึบความสูงตู้ สองเมตรสิบ มีงานวิ่งวันละ สามถึงสี่ เที่ยวเลยนะครับ รับสินค้าเป็นลังกระดาษพัสดุน้ำหนักจะไม่เกิน หนึ่ง ตันนะครับ รายได้นะครับ เอ่อ ตามรอบบินนะครับ ตามระยะทางหัก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ เขาบอกว่าถ้าวิ่งรอบแรกเนี่ยเป็นค่าน้ำมันสำหรับวิ่งรอบถัดไปนะครับ รอบถัดไปคือกำไรก็แสดงว่าอาจจะน้ำมันประมาณพันหนึ่งอ่ะผมว่านะ แล้วก็ที่เหลือก็วิ่งเป็นกำไรไปนะครับ ระบบงานทำงานจันทร์ถึงเสาร์นะครับ เป็นงานคลังชนคลังขึ้นของที่คลังกระดาษบางกะดีพระรามสองนะครับ ขึ้นงานหกโมงเช้านะครับ เอ่อ ถึงประมาณบ่ายสามจบเลิกงานกลับบ้านได้ ก็อยู่ที่ว่าเราจะวิ่งกี่เที่ยวนะ เขาบอกว่า อ่า เครดิต สิบห้าถึงสามสิบ วันนะครับ ต้องการ สิบ คัน รายได้ขั้นต่ำ สองหมื่นสี่พัน นะครับ ถ้าทำรอบได้ก็ประมาณ สามหมื่น กว่าๆขึ้นไปนะครับ งานที่หกนะครับ อันนี้เป็นงาน ถูกดีนะครับ ก็ น่าจะต้องแบกน้ำหนักหน่อย ผมว่าลักษณะคล้ายๆเซเว่นอ่ะ ของกินของใช้อะไรพวกเนี้ยนะครับ อุปโภคบริโภคนะครับ อ่า เป็นถูกดีตะวันแดงนะครับ ส่งสินค้านะครับ ตามร้านถูกดี โรงงานหน้าร้านไม่ต้องยกไว้หลังร้าน อันนี้ดีมากนะครับ ที่น่าสนใจเลยนะครับ แต่ทีนี้คลังมันจะอยู่ไกลนิดนึงนะ ถ้าเกิดใครอยู่ภาค อ่า ตามนี้ก็ไปวิ่งได้นะครับ มีพานทอง มีนครสวรรค์ มีโคราช มีขอนแก่น อุบลราชธานีนะครับ ประเภทรถนะครับ ต้องเป็นรถตู้ทึบตอนเดียว ความสูงตู้สองเมตรสิบ เสริมแหนบ ล้อบรรทุกนะครับผม สี่ล้อจัมโบ้ก็ได้นะ ขนาดสิบคิวขึ้นไปนะครับ สนใจโทรไปนะครับ งานที่เจ็ดนะครับ อันนี้เป็นงาน รถส่งพัสดุตามบ้านนะครับ ของเคอรี่นะครับ ก็รับรถยนต์ทุกประเภทเลยนะครับ อันนี้มีหลายพื้นที่เลยนะครับ แล้วก็ รายได้ก็แตกต่างกันแต่ละพื้นที่นะครับ ก็ เงินออกนะครับ ทุกวันพุธและวันเสาร์นะครับผม เอ่อ ส่ง สี่สิบห้าถึงห้าสิบ ชิ้นเนี่ยนะครับ จะอยู่ที่ประมาณ แปดร้อยห้าสิบ ถึง หนึ่งพันสามร้อย นะครับ ห้าสิบเอ็ด ชิ้นขึ้นไปนะครับ ก็ได้ชิ้นละ สิบ บาท แล้วแต่พื้นที่นะครับ เข้างาน เจ็ดโมงถึง แปดโมงทุกวัน สนใจแอดไลน์ไปนะครับ มันแล้วแต่พื้นที่นะครับ แสดงว่าอาจจะเป็นเรื่องของความยาก นะครับ สีแดง สีเขียว สีเหลืองนะครับ เอ่อ พื้นที่เดี๋ยวผมขึ้นไปให้แล้วกันนะครับ มีหลายพื้นที่เลยนะครับ อันนี้จะจะเป็นพื้นที่ทั้งกรุงเทพและก็ต่างจังหวัดนะครับ แต่คิดว่าต่างจังหวัดราคาจะอีกแบบหนึ่งนะ นะครับ ต่างจังหวัดราคาจะไม่ใช่แบบนี้นะครับ ลอง โทรไปทักไปดูแล้วกันนะครับ งานที่แปดนะครับ อันนี้เป็นของเซเว่นนะครับ ก็ เป็นของ All Now รับตรงเลยนะครับ เป็น เป็นจากเซเว่นเลยนะครับ เปิดรับรถร่วมวิ่งงานกระจายแมคโครโลตัสนะครับ สามารถติดต่อไปที่เบอร์ที่แจ้งได้นะครับ ก็จะเป็นอุปสินค้าอุปโภคบริโภคนะครับ ประเภทรถสี่ล้อตู้แห้งและตู้เย็นนะครับ วิ่งประจำห้างแมคโครโลตัสเลยนะครับ ขนาดรถแต่ต้องเป็น cargo box เท่านั้นนะนะครับ สภาพดีพร้อมเริ่มงาน ความสูงตู้ หนึ่งจุดหก ขึ้นไปนะครับ โทรศัพท์เป็น Android น้ำมันบริษัทด้วยนะครับ แต่ว่าเขาจะจ่ายให้ตามระยะทางที่วิ่งจริงนะครับ ทำงาน เก้า ชั่วโมงนะครับ โอ ที เก้าสิบ บาทต่อชั่วโมงนะครับ ก็ถ้าวิ่งโลตัส ต้องวิ่งทุกวัน สามสิบ วันต่อเดือนนะครับ วิ่งแมคโครนะครับ หยุด หนึ่ง วันก็คือเหลือ ยี่สิบหก วันต่อเดือน ส่งสินค้าเรียบร้อย ต้องกลับมาเคลียร์บิลภายในวันทุกครั้งนะครับ อันนี้ต้องรถคาร์โก้แล้วก็เป็นน้ำมันบริษัทนะครับ งานที่เก้านะครับ เป็นงานส่งพัสดุบ้านนะครับ อันนี้จะเป็นพื้นที่ต่างจังหวัดนะครับ จะมีทั้งอยุธยานะครับ จะได้ หนึ่งพัน บาทค่าเที่ยวนะครับ รับประจำหนึ่งคัน ราชบุรีภูเก็ตนะครับ ราชบุรีเนี่ยได้ หนึ่งพันสองร้อย นะครับ จะมีสวนผึ้งจอมบึง มีบ้านโป่งโพธารามนะครับ ภูเก็ตนะครับ ก็บริเวณตำบลศรีสุนทร เชิงทะเลกำมะลานะครับ ค่าเที่ยว หนึ่งพัน ภูเก็ต เส้นกระทู้เกาะแก้วรัชดา หนึ่งพัน นะครับ ชุมพร ปะทิวท่าแซะนะครับ หนึ่งพัน นะครับ เงินออกสองรอบ ตัดรอบทุกวันที่ สิบห้า นะครับ สมัครงาน add ไลน์ไปนะครับ งานที่สิบนะครับผม อันนี้เป็นงานพนักงานขับรถจัมโบ้นะครับ ก็หน้างานอยู่สมุทรปราการนะครับ ขึ้นงานที่คลัง Family Mart สามารถทำรอบได้นะครับ เงินเดือน หนึ่งหมื่น บาท ค่าเที่ยว สิบเปอร์เซ็นต์ ของยอดวิ่งนะครับ โบนัสตามผลประกอบการ ประกันสังคม เบี้ยขยัน ห้าร้อย บาทต่อเดือนนะครับ มีประกันอุบัติเหตุ มีเงินของขวัญวันเกิดนะครับ หนึ่งพัน บาท มีค่าดูแลรถ หนึ่งพัน บาทต่อเดือนนะครับ ก็อยู่ที่ว่าเราวิ่งกี่เที่ยวนะครับ ถ้าเราวิ่ง สามสิบห้า เที่ยวเราได้บวกอีก ห้าร้อย สี่สิบ เที่ยวได้อีก หนึ่งพัน สี่สิบห้า เที่ยวได้อีก หนึ่งพันห้าร้อย ห้าสิบ เที่ยวได้อีก สองพัน นะครับ ต้องมีคนค้ำประกัน สอง คนนะครับ งานขับรถจัมโบ้เนี่ยผมว่ารายได้เบ็ดเสร็จประมาณ หมื่นห้าพัน นะครับ ได้อยู่ประมาณ หมื่นห้าพัน แล้วก็ อยู่ที่ว่าเราวิ่งเที่ยวเยอะเที่ยวน้อยก็จะได้โบนัสด้านล่าง ตามนี้เลยนะครับ งานที่ สิบเอ็ด นะครับ อันนี้เป็นงาน รถร่วมนะครับ เข้างาน เจ็ดโมงครึ่ง ทำงานถึง สองทุ่ม โดยประมาณไม่มี โอ ที นะครับ เป็นงานเหมาจ่ายรายเดือน เดือนละ สองหมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับ จะไม่มีค่าซ่อมรถให้นะ แต่ว่าน้ำมันทางผู้ว่าจ้างจะเป็นคนจ่ายให้เรา ก็คือน้ำมันบริษัทนะครับ มีที่พักให้ด้วยถ้าเกิดต้องการนะครับ เอ่อ เป็นบริษัทก่อสร้างนะครับ ต้องวิ่งซื้อสินค้าตามหน้างานสั่งการ ไม่ได้วิ่งงานตลอดเวลานะครับ ก็คือมีงานก็ออกไปว่าง่ายๆ จะมีการพาพนักงานไปหน้างานนะครับ ส่วนใหญ่บริษัทจะมีงานในกรุงเทพและปริมณฑล สนใจก็ติดต่อไปนะครับ ก็คือยืนพื้น สองหมื่นหนึ่งพัน เลยนะครับ แล้วก็น้ำมันเป็นของบริษัทนะครับ งานที่ สิบสอง นะครับ งานสุดท้ายนะครับ ก็ งานนี้เป็นงาน พนักงานขับรถนะครับ ส่งสินค้ารายวันนะครับ ไม่รู้ว่าส่งอะไรนะ เข้างานตีห้า เลิกงานประมาณบ่ายสามถึงห้าโมงเย็นนะครับ ทำงานที่ห้วยขวาง รายได้ต่อเดือนรวมเบี้ยขยัน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท หยุดหนึ่งวันต่อสัปดาห์นะครับ สนใจก็โทรไปแอดไลน์ไปเลยนะครับ สัปดาห์นี้ สิบสอง งานนะครับ มีมาฝากเพื่อนๆนะครับ ก็ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับการ หางานให้กับรถวิ่ง หรือว่าใครอยากทำงานในสายงานขับรถขนส่งนะครับ สุดท้ายนี้ครับ เด็กผู้ชายไม่เคยโตขึ้นเลย เพียงแค่ของเล่นชิ้นใหญ่และแพงขึ้นก็เท่านั้นครับ สวัสดีครับ